เพราะว่ารถจะมาน่ะรถจะ วิ่งมาเร็วๆ ไปไหนมาเนาะ ทั้งหมดจัดแถว ระวังรถนะคะ ไม่รู้ระวัง หนูลูกรถมาจากด้านหลังคันใหญ่นะคะ แล้วต่อไปเป็นกองยาวลูกกองยาวจัดแถวตัวเองที่ไหน แพมได้คำตอบว่า แพนอยู่ตรงไหนคะม.ปลายม.ปลายเสื้อเขียว ย้อนกลับไปต่อหลังรถแห่ ให้ไปอยู่หลังรถแห่รถแห่จะอยู่ตรงนี้ ระวังรถลูกอย่าสนุกเกิน บันเทิงเนาะ หนูรถใหญ่มานะพี่น้องมอต้น อยู่แถวเมื่อกี้ก็ดีอยู่แล้ว เธอ ผู้แคน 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 ผู้แคนคะ เด็กกองยาว ต่อม.3 กองยาวต่อม.3 ม.3 หันหน้าไปทางนู้น ทั้งหมดจัดแถว ใครแถวไม่ตรงขอให้ตาเล ใครไม่มีแถว อ่ะกองยาวเร็วๆลูกกองยาวยังไม่ได้เร็วๆเออดีอากาศดีแล้วมา เชิญเชิญค่ะ แถวกองยาวสวยงามมาก โอเค ดีดีดี มาไปได้แถวยัง มาไประวังรถนะรถยนต์